สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนที่ได้ไปพบเจอกับตัวมา เธอนั้นได้ไปพบเจอกับเรื่องอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10ปีก่อนครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณผักบุ้งครับ เป็นผู้ฟังทางบ้านได้มาเล่าให้ฟังครับ โดยคุณผักบุ้งนั้นเล่าว่า เรื่องราวนั้นเริ่มจากเธอได้เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาครับ ซึ่งในสมัยนั้นคุณผักบุ้งนั้นยังคงเช่าบ้านอยู่กับแฟนในซอยวัดแห่งหนึ่งในละแวกนั้นครับ เพราะเธอนั้นยังไม่ได้มีการขยับขยายไปไหน ก็เลยยังคงมีเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกหลายๆเรื่องครับ ด้วยเหตุผลอันใดนั้นก็ตามที่เข้ามาอยู่ในบ้านเช่าในซอยวัดแห่งนี้ ภายในซอยวัดนั้นจะมีการจัดงานศพอยู่บ่อยมากครับ จนคุณผักบุ้งนั้นก็ยังรู้สึกว่าเหมือนซอยนี้มีอาถรรพ์ยังไงก็ไม่รู้ เพราะวันดีคืนดีเวลาที่เธอเลิกงานมานั้น แสงไฟที่ติดประดับประดาตามทางถนน ก็จะเจอแสงไฟที่ติดไว้บ่งบอกได้ว่าเป็นงานศพนั่นเองครับ คุณผักบุ้งนั้นเป็นพนักงานโรงงาน ทำงานแบบเป็นกะเช้ากะดึก ถ้าเลิกงานกะเช้าก็จะมาถึงปากซอย ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครับ จากปากซอยนั้นเข้าไปถึงบ้านเช่าก็น่าจะประมาณ300เมตรครับ ซึ่งบ้านที่เธอเช่าอยู่นั้นห่างจากวัดก็ไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าให้คำนวณระยะทางนั้นก็จะประมาณ100เมตรเห็นจะได้ครับ เพราะอยู่ใกล้วัดนั้นเลยไม่แปลกใจที่จะได้ยินหมาเห่าหมาหอนเป็นบ้างเป็นบางวันครับ แรกๆนั้นคุณผักบุ้งนั้นก็รู้สึกกลัวๆ หลังๆนั้นเสียงหมาหอนบ่อยๆ จนทำให้เธอนั้นเคยชินไปเองครับ และเรื่องราวซ้ำร้ายไปกว่านั้นที่เธอได้ไปพบเจอก็คือทางด้านหลังบ้านห้องที่เธออยู่นั้นเช่าไว้ จะมีบ้านไม้หลังหนึ่งมีรั้วติดกับบ้านพักของเธอ และถ้าคุณผักบุ้งนั้นเปิดประตูด้านหลังออกไป ก็จะมองเห็นบ้านไม้หลังนี้ได้อย่างชัดเจนครับ แม้กระทั่งในบริเวณบ้านเขาเลยทีเดียว และไม่นานบ้านหลังนี้ก็เกิดมีคนเสียชีวิตลงครับ และหลังจากที่มีคนเสียชีวิต ญาติญาติเขานั้นก็ไม่ยอมเอาศพไปไว้ที่วัดครับ เขาเก็บศพไว้ในบ้าน ซึ่งคุณผักบุ้งนั้นก็ได้ยินเจ้าของบ้านเขาพูดกันว่าจะเอาศพไว้100 วันถึงจะทำพิธีครับ แต่คุณผักบุ้งนั้นก็ไม่ได้รู้จักกับคนตาย ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าสักครั้ง เลยไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ครับ เพราะคิดว่าถ้าคนตายมาให้เห็นจริงๆ เธอก็คงไม่รู้จัก และก็คงไม่คิดว่าเป็นผีด้วยซ้ำครับ และเวลาที่คุณผักบุ้งนั้นเปิดประตูออกมาทางด้านหลังบ้าน เธอก็จะเห็นโลงศพตั้งตระหง่านอยู่บนบ้านแบบนั้นทุกๆครั้งไป คงเป็นความอาถรรพ์หรือเปล่าของซอยนี้ที่ทำให้มีคนนั้นตายบ่อยๆครับ และในซอยวัดแห่งนี้วันดีคืนดีก็จะได้ยินหมาเห่าโหยหวนอยู่เป็นประจำครับ เรื่องราวหลอนของคุณผักบุ้งนั้นก็เริ่มจาก การที่เธอโรงงานที่ทำงานของเธอนั้น ไม่ต้องเดินไปขึ้นรับส่งปากซอย ก็สามารถใช้เส้นทางลัด เดินอ้อมไปทางหลังวัดแห่งนี้ได้ และคุณผักบุ้งนั้นก็มักจะใช้ทางลัดอยู่เป็นประจำครับ เมื่อเธอนั้นได้เดินไปขึ้นรถรับส่งไม่ทัน เธอก็จะเดินลัดไปทางหลังวัดเพื่อจะไปโผล่ที่โรงงานของเธออยู่พอดีครับ หากไม่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผักบุ้งนั้นตระหนกอกขวัญ อกสั่นขวัญแขวนขึ้นเสียก่อน ทางนี้ก็เป็นทางลัดที่เธอคิดว่าใกล้ที่สุด คุณผักบุ้งนั้นเล่าว่า วันนั้นเป็นวันที่เธอนั้นต้องไปเข้ากะด้วยความอ่อนเพลีย เธอนั้นจึงนอนหลับเพลินจนตื่นสาย ทำให้เธอนั้นไปไม่ทันรถรับส่ง เลยต้องมาใช้เส้นทางลัดผ่านทางหลังวัดเพื่อไปทำงานครับ เพราะคุณผักบุ้งนั้นต้องเข้างานตอน1 ทุ่ม เธอนั้นเลยต้องเดินออกมาแบบรีบๆ ซึ่งเวลาขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงครับ แสงแดดอ่อนๆลง เหมือนเวลาใกล้จะมืดแล้ว ระยะทางจากบ้านเช่า ถึงโรงงานก็ประมาณ 250 เมตรเห็นจะได้ กว่าจะไปถึงโรงงานก็ต้องเดินผ่านเส้นทางวัด ซึ่งมันเป็นทางเดินแคบๆ ข้างเมรุเผาศพ ซึ่งก็เป็นเมรุที่เก่ามาก มองด้านข้างหน้าเมรุ จะเห็นมีประตูยืดที่ทำจากเหล็กม้วน เอาไว้เปิดปิดครับ เก่าจนสนิมเกาะเขรอะ ตอนที่เธอนั้นเดินมาถึงข้างเมรุ ก็ยังไม่มืดครับ แต่แดดนั้นก็เริ่มหลบ จนเห็นเงาต้นไม้รอบๆวัด ดูรกครึ้มไปหน่อยเท่านั้นเองครับ ระหว่างที่เธอเดินผ่านเมรุเผาศพนั้น คุณผักบุ้งก็เหลือบสายตาไปมองบนทางขึ้นเมรุแบบกล้าๆกลัวๆครับ จนกระทั่งเธอนั้นก็เดินผ่านเมนไปเล็กน้อย เธอก็ต้องสะดุ้งเฮือกสุดขีด ตกใจขนหัวลุก เพราะเธอได้ยินเสียงดึงประตูมาจากด้านใน เป็นเสียงดึงเหล็กดังครืดครืดครืด อย่างแรงครับ เหมือนมีคนพยายามจะเปิดออกมาจากด้านในครับ เมื่อตะกี้ที่เธอเดินผ่านมานั้น ก็เธอก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงของผู้หญิงแก่ๆ เสียงเย็นๆพูดว่า หนูเอ้ย เปิดประตูให้ยายหน่อย คุณผักบุ้งนั้นได้ยินแบบนั้นก็คิดในหัวว่าไม่เห็นมีใครเลยสักคน แม่กุญแจก็ยังล็อกอยู่ที่ประตูทางเข้าเมนตรงนั้น แล้วใครกันล่ะที่อยู่ข้างในที่มาดึงประตู เมนเผาศพออกได้ ความรู้สึกในตอนนั้นเกิดกับความกลัวขึ้นมาจับใจ มือไม้สั่นใจสั่น อยู่ๆคุณผักบุ้งก็เล่าว่าแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองครับ เธอนั้นเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งหนังเหี่ยว ตาสีขาวผมหงอกขาวทั้งหัว โผล่หัวทะลุประตูเหล็กออกมา เธอเห็นแบบนั้นอยากจะร้องแต่ก็ร้องไม่ออกครับ เธอเลยรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่ง รีบวิ่งออกมาจากตรงนั้น แบบไม่คิดชีวิตเลยครับ จนกระทั่งวิ่งผ่านสระน้ำหลังวัด ซึ่งมีป้อมยามเก่าๆที่มีหญ้ารกอยู่ และเธอก็เห็นมีลุงแก่ๆนั้น คอยเฝ้าเครื่องสูบน้ำอยู่ แกตะโกนถามคุณผักบุ้งในตอนนั้นคุณผักบุ้งก็ไม่ได้ยินถามอะไร เพราะเธอนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่เธอตกใจครับ มีแต่ที่จะรีบวิ่งออกให้พ้นจากบริเวณนั้น ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดีครับ พอเธอไปถึงโรงงาน ตั้งสติได้ ก็ละล่ำละลักเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างลงความเห็นว่าคุณผักบุ้งนั้นถูกผีหลอกอย่างแน่นอนครับ นอกจากวันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ไม่กล้าเดินผ่านเส้นทางหลังวัดอีกเลยครับ เวลานั้นก็ล่วงเลยมาจนถึง เวลาที่คุณผักบุ้งนั้นลืมเรื่องหลอนๆเหล่านั้นไปจนหมด แต่แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สองกับเธอจนได้ครับ วันนั้นเป็นวันที่คุณผักบุ้งนั้นเข้ากะดึก แล้วก็ต้องออกกะตอน6 โมงเช้าครับ เวลาเช้าในช่วงหน้าหนาวนั้น อากาศเย็นๆ ท้องฟ้าก็จะสลัว แต่ก็เริ่มจะสว่างบ้างแล้ว เธอนั้นก็เริ่มรูดบัตร เสร็จก็เดินออกจากโรงงาน เช้าวันนั้น เธอก็ได้โทรบอกหาแฟนของเธอนั้นให้ออกมารับที่ทางเส้นทางหลังวัดครับ พอเธอนั้นเดินออกจากโรงงานมาไม่กี่ก้าว ก็มองเห็นป้อมยามของลุงแก่ๆ ที่คอยเฝ้าเครื่องสูบน้ำอยู่ไกลๆนั้น สายตาของคุณผักบุ้งนั้นก็เห็นเป็นหญิงวัยชราคนหนึ่ง สวมเสื้อคอกระเช้า นุ่งผ้าถุงกำลังก้มๆเงยๆ เหมือนกำลังจะซักล้างอะไรบางอย่าง อยู่ด้านหลังป้อมยาม เธอสงสัยว่าจะเป็นเมียของลุงยามแน่ๆ คุณผักบุ้งนั้นคิดในใจ คุณผักบุ้งนั้นก็ละสายตาแล้วก็เดินคิดอะไรเพลินๆครับ จนกระทั่งมาถึงป้อมยาม ก็พลันนึกได้ว่าเดินมาจากโรงงานเธอก็เห็นผู้หญิงวัยชราคนนั้น ตอนเดินออกจากโรงงาน เธอก็เห็นหญิงวัยชราคนนั้นยืนอยู่หลังป้อมยาม ด้วยความที่เธอสงสัยนั้น เธอเลยเดินไปดู ก็พบว่าด้านหลังป้อมยามนั้น ติดกับสระของวัด สระน้ำนั้นก็เต็มสระอยู่ ซึ่งมองดูแล้วไม่มีพื้นที่เพียงพอที่คนจะไปยืนซักล้างอะไรหลังป้อมยามนั้นได้ เพราะว่ามันมีแต่น้ำ แล้วเธอเห็นอะไรกัน คุณผักบุ้งนั้นยังไม่คลายความสงสัย เลยเดินต่อมาดูอีกด้านหน้า ป้อมยามก็พบกับลุงยามนั้นกำลังนั่งอยู่เพียงลำพัง เหมือนเดิม จนลุงนั้นก็ถามคุณผักบุ้งว่า หาอะไรอยู่เหรออีหนู เธอได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็นึกในใจ โดนผีหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณผักบุ้งนั้นก็ยังไม่มั่นใจ เลยเดินเข้ามาข้างๆป้อมยามเพื่อสำรวจดูอีกด้านหนึ่ง อีกครั้งและเป็นเวลาที่แฟนหนุ่มของเธอนั้นเดินมาพอดีครับ เขานั้นพยายามถามดูว่าเธอนั้นคุยกับใครอยู่เมื่อกี้ คุณผักบุ้งนั้นก็บอกว่าก็คุยกับลุงที่เฝ้าป้อมอยู่ไง แฟนเธอเห็นแบบนั้นก็เกาหัวแบบงงๆ แล้วก็พูดว่าในป้อมร้างไม่มีใครอยู่นะ คุณผักบุ้งได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจรีบหันไปดู แล้วก็หันกลับมา แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พอกลับมาถึงบ้านเช่า คุณผักบุ้งนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แฟนฟัง แฟนของเธอยังพูดว่า สงสัยผีมันตั้งใจหลอกเธอละมั้ง และอีกอย่างอาจจะมาขอส่วนบุญ แฟนของเธอพูดไปแบบนั้น แล้วเขาก็พูดต่อไปว่า ในป้อมร้างนั้นไม่มีใครอยู่นะ มีแต่หญ้ารกขึ้นเต็มเลย ส่วนตัวคุณผักบุ้งนั้นคิดว่าเธอคงเจอดีเข้าอีกแล้วกับผีของลุงยามนั้น เป็นสิ่งเร้นลับที่ออกมาให้เธอได้เห็นนั้น เพราะต้องการที่จะสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้น คุณผักบุ้งนั้นก็ได้ไปทำบุญตักบาตรอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับลุงยามและยายแก่คนนั้น และหากวันใดที่เธอนั้นนอนตื่นสายแล้วไปขึ้นรถรับส่งไม่ทัน เธอนั้นก็จะให้แฟนของเธอขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่หน้าโรงงานแทน เธอนั้นจะไม่เดินผ่านเส้นทางหลังวัดนั้นอีกเลย เพราะเธอกลัวว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับเธอซ้ำอีก เพราะจากประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอไม่กล้าเดินผ่าน หลังวัดแห่งนี้อีกเลยครับ เรื่องราวของเธอก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ